ป่ะกดมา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  ไม่ใช่แบบกูเข้าเกมไปตั้งนาน
หลุด หลุด
เออหลุดนะไม่เอานะโอ้โหกูรอตรงนี้ตั้งนานนี่ไม่หลุดพอเข้าเกมหลุดนี่กูด่า
ถ้าเกิดกี้เข้าเกมปุ๊บใช่ปะ แล้วหลุด
ครับ
พี่ลง stream เลยนอน
โอ้โห เอางั้นเลย
<laughs>
โอกาสประมาณ70เลยนะ
อุ้ยอย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวมันมาจริง
พี่ลง stream เลยพี่นอนเลยพักเลยเลิกเล่น
โอ้โหขนาดนั้นเลย
แต่ถ้ากี้เล่นได้ใช่ปะ เล่นได้แล้วไม่หลุดเดี๋ยวพี่ไปทาหน้าขาวมา
ครับ ครับผม โอ้ยได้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 ทาหน้าขาวนะ
เออเดี๋ยวพี่ไปทาเออเดี๋ยวพี่ไปทาหน้าขาวมาเลย
ได้เลยได้เลย
จัดไป
เนี่ยผมโคตรเสี่ยงอันตราย
อุ้ยนิดเดียว
นิดเดียว
อุ้ยสว่างเลยอะเหม่งมันอะ
<laughs>
กลับไปกันเถอะกี้
ครับ วันเสาร์เล่น
พี่ 12สแต็กต้มเครื่องพี่ยังไม่ได้ใช้ <laughs> นี่ 12%ไม่ง
โอ้โห
คือ
มันมีบาร์บีคิวด้วย
ใช่
สรุปกี้มันไม่หลุดใช่ไหม
ไม่รู้
หลุดหลุด
กูต้องไปทำตามที่บอกอีกแล้วแป๊บนึง
เย้ แปะหน้า
ทำตามสัญญา
อุ้ย
เกมยาวแล้วด้วย เอาเลยเยี่ยม
มาทำตามสัญญาแล้ว
ให้พี่คานไปหาไหม
ชัดเจนชัดเจน
จริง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 
ชิงหน้าตาแปลกๆนะ ชิงหน้าตาแปลกๆนะ
ชัดเจนชัดเจน
อ่ะ
ขอปากแดงด้วย
โอ้โห ใครบอกขอปากแดงด้วยบาปจัด
ขอปากแดงเหรอได้ได้รอแป๊บ
แสบ
โอ้โห
อยู่พี่
ครับผมเดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไป
ถ้าตายขอมัดจุกตึงตึง
ถ้าตายขอมัดจุกตึงๆ มัดจุกด้วยเหรอ ไม่เหลือความเป็นโนบิตะแล้วกู
จริง
ชิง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 ไปแล้วชิงไปแล้ว
โอ้โหมีดโคตรยาว100 เมตรฮัลโหล โมลีปะ ไม่โม
ไม่หมอ
ตาย กูต้องไปทำตามสัญญาอีกแล้วแป๊บหนึ่งนะ
<laughs>
เฮ้ยไม่โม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 โม
อันนี้อะพอแล้ว
อ่ะเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งนิ้งบอกว่าอะไรนะให้มัดจุกด้วยใช่ไหม โนบิตะเวอร์ชันไหน
โนบิตะเวอร์ชันอังอังอัง
ไปดูกี้ไปดูไลฟ์
ไหนไหนไหน เออ มาโถจุกได้เหรอ
ใช่
อันนี้โนบิตะโดนแกล้งไหมเนี่ย
ใช่ดิ donate อะดิ
<laughs>
โอ้โหด่าน
ขอคิ้วแบบนางยักษ์
หน้าแพ้มากเลย
<laughs> เรียบร้อย แป๊บหนึ่งนะเข้าตู้ก่อน
เข้าตู้ไหมออกมาก่อน เฮ้ย
แป๊บหนึ่งนิ้งแป๊บหนึ่งขอบคุณครับ
อื้อหือหมอ
<coughs> มา
ทำหนึ่งไม่ฟังยังไม่จบเลย แต่ก็จบแล้วมั้ง
จบยัง
อย่างเหลือกี้คนสุดท้ายมันไม่อุ้มอีกคนหนึ่งอะ ชิบหาย
โอ้โหด่าน
อื
พอโดยรา
ม กี้ปั่นมันใหญ่นะ
เฮ้ย perk ใช้ได้อยู่
ผีปิง200ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวก็ ลดกับผีอะไรล่ะ
เฮ้ย
คงที่เลย
เหลือกี้นะ
ซาดาโกะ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 โอ้
perk มีย่องย่องไวมีช่วยปั่นมีแลกเฟส
โอ้ได้อยู่
แล้วก็ตันตู้ของเรา สุ่ม perk ยังได้ตันตู้พี่ว่าไง
เออเอาอ่ะ
อุ้ยอือหือ
มันเกิดมาว่าผมจริงว่ะ perk เนี่ย อุ๊ย
ทิ้ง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 
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งเขาทืบไม้เขาทืบไม้เขาหายตัวเขาหายตัวไปละ
อ่าโอเคโอเคโอเค ไม่ทิ้งทิ้งป่ะ
สวัสดีครับใน
ไอ้เชี่ยสตันไม้แบบดิเล
เนาะ <laughs>
สวยแล้ว
ลดยังไงดี
สวยแล้ว
ศิลปิง3,000
อยู่ไหนครับพี่
บ้านเต่าเป็นไงบ้านเต่า
บ้านเต่าน่าจะฟรี
ใช้ได้พี่ใช้
โอ้โ
ไม่แน่ใจเพื่อน
ได้
ห
อยู่เปล่า
อยู่กับพี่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 
ซีเลงซูลิง
เอาให้เก็บเต็มได้ป่ะกี้มีรีซิเลียน เก็บเต็มเก็บเต็มอยู่ อ่ะไปเวลา
อ่ะปล่อยไม่ทัน พี่มีปั่นไฟเนาะ
ครับผม
เรียบร้อยบ้านเต่าโดนละ
บ้านเต่าบ้านเต่าพับเหรอ
ยัง
อ่า
พี่ล้มพี่ล้มพี่ล้ม เรายังไม่ได้พับ แขวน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 ไม่แขวนไม่แขวนไม่แขวน ไปอีกไปอีก
น่าจะเลิกเสาอะเสาน่าจะมี
เข้ากลาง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 
ถ้าขาวก็ไม่ใช่เครื่องเรารู้แค่นี้
แขวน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 
อ่า ไม่หา
ไม่ขาวไม่ขาวไม่ขาว
เสียสองเครื่อง
ไม่ใช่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 
ดีละดีละ
อ่ะอ่ะ
สวิตช์เหรอ สวิตช์หรือเดนล็อก พี่วุฒิไป อ๋ออ้อมก่อนอ้อมก่อนอ้อมก่อน
อ๋อ จะไปหุ้มหรือไปโอ้ ที่เริ่มมีอ้อมกอดที่เคยถูกใช้
อ๋อ
ใช่
เธอจะรังเกียจแบบ
เธอจะรังเกียจไหมอ่า
อ่า
เออ เบื่อว่ะ เบื่อเท็ดดี้
ในโซนนั้นสองเครื่อง
เรียบร้อย
บ้านเหลี่ยม
อ้อมกอด
พี่ไปนะพี่ไปนะพี่ไปนะบ้านเต่าว่าพี่ไปนะ
ครับผมครับผม
แต่ไม่ไปไม่ไปผีไม่ไปด้วยผีไม่ไปด้วยผีไปกับหากี้
เหรอ
ใช่ พี่ไปดึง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 
ครับผม น่าอยู่กับพี่กองนะ
อยู่กับพี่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 
โอเคโอเค
ไล่ต่อเลยไล่ต่อเลยปั่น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 ไล่ต่อเลย
ได้ได้ได้ปัญญาปัญญา
โอเค
ผีนิ่งผีนิ่งผีนิ่งอ๋อ
เพื่อนเพื่อนมีแทงหลังอยู่เหรอพี่ฟัง
ไม่รู้สิ
มีเพื่อนมีเพื่อนมีคิดดูอยู่
ตามึงดีเกินฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินปะโอเค
ไปละ ได้ยิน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 
เพื่อนมีรีโคไปกี้หนึ่งเมื่อกี้หลุด รีโคก่อนลูก โอเค เอ ชุบได้มาพี่เดี๋ยวกี้ไปคืนทีวีกัน
เดี๋ยวพี่ไปเอาหนังโป๊ไปคืนแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวดูพูดจา
<laughs> ยืมมานานยืมมานานเดี๋ยว แทงหลังไปโบ๊ะ
อ้าข้างหลังหมดเหรอ
น่าจะหมดแล้วนะ
หมดแล้ว
อืมหมดละ
นานขนาดต้องหมดแล้วแหละ
อืม
<laughs> แทงหลังไม่ได้ชั่วโมงหนึ่งเด้อ
<laughs>
<laughs> เอาไงดีอะ อ๋อช่วยได้นะ
ผมช่วยผมมีแลกเฟดผมมีแลกเฟด
อ๋อได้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 
สวย
พี่ปั่นตรง ท่ารถ
โอเคครับกี้ปั่นบ้านต่อ
ลานจอดรถโอเค
มีสิทธิ์อะไร
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่ลานจอดรถลานจอดรถลานจอดรถ ไม่เอา เข้าไปแล้วน่าจะไปบ้านเต่านะ
ครับผม มาจริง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  ถ้ามันไม่มีซ่อมไม่พ้นอ่ะกี้แอบเลยอยู่
ไม่น่ามีปะ <laughs>
ไม่อยู่
อะไรอะ <laughs> อะไรอะ
ไม่มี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 
แสดงว่าได้ perk แบบโคตรดีอะ <laughs> อยากได้ไม่อดควรอะเอ้ยมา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 
เฮ้ย
แปลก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 
โอ้ย มีสะดุ้งเลย อย่าอย่า อย่าทำผม
อืม
โอ้โห มองยากชิบหายเลยไอตัวฮะ
ใช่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 
ไอ้เนี่ย แม่ง
แล้วยิ่งถ้าเกิดเวลามันหายตัว
เนาะ
มันวืบไปแล้วผมแม่งเดาทางไม่ถูก
อืม
เครื่องพี่ระเบิดเครื่องพี่ระเบิดเครื่องพี่ระเบิด
ขาวเหรอ เพิ่งใช้เหรอวะ
ใช่แล้วก็อ้อมกอดปะ
อ้อมกอดครับอ้อมกอดอ้อมกอดอ้อมกอดใช่ใช่ใช่เพื่อนไปนะเพื่อนไปเพื่อนไปเพื่อนไปเดี๋ยวกี้รอ
ตัวละครมันแปลกๆอ่ะตัวละครมันแบบมันแวบแวบวับวับแวบแวบวับวับอ่ะ
เนาะ
ใช่
จริงจริงครับ
พี่ไปคืนทีวีกัน
เขากลับไปนะเขากลับไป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 
แปลกๆเลยฮะ เขาถูกใจคนนี้เขาถูกใจคนนี้ถูกใจบะเลียบบะเลียบบะเลียบบะเลียม
ใช่ จริงเหรอ
บ้านเหลี่ยม บ้านเหลี่ยมบ้านเหลี่ยมฟรีแล้วกี้พวกกี้ออกมาละ
อ่า
บ้านเหลี่ยม
ได้เลยได้เลยบ้านเหลี่ยมละ
บ้านเหลี่ยมแปลกๆบ้านเหลี่ยมแปลกๆอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ลงรถอยู่ลงรถ
ไม่ จะฮิว
กี้นั่งไล่เก็บทีวีกัน
หาคน หาคนฮิว
ให้กี้ซ้ำตรงลานจอดรถ
อุ้ยไอ้เชี่ย ไกลขนาดนี้มึงยังตีกูโดน
ปิง200
ปิงปิง
กูต้องพับเลยกูต้องพับเลยกูต้องพับเลยยังไงกูก็ต้องพับ พับก่อน พี่ดึงไปตรงกลางพี่ดึงไปตรงกลางพี่ดึงไปตรงกลางพี่ดึงตรงกลาง
ได้ครับได้ครับกี้ซ้ำเครื่องเดิมกี้ซ้ำเครื่องเดิม
ได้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  กลับไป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 
โอ้ย
ไม่รู้ไปไหนอ่ะ
ไม่ไปอยู่ตรงเนี้ย
<laughs> กลับไปแต่ไม่รู้ไปไหน
อยู่ผมเนี่ย
อยู่ไหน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 โอ้โหแม่งเอ้ยกี้ไปซ้อนไม่ได้ว่ะโทษโทษ
ตายห่ากู ผมตายแล้ว
เรียบร้อย
สวย
จริงๆต้องรอดนะอู๊ดอ่ะ
จริง
นั่นดิ
<laughs> ใช่อุตส่าห์ได้ perk ดี
โอ้ ตาหน้าไปอยู่ตาหน้าตาหน้า
อืม
เดี๋ยวกี้ตายให้เลย
ใช่
เพื่อนเปิดตรงใกล้
เครื่องเดียว
ใกล้ประตูเอ้ยใกล้เครื่องเสร็จนะครับ
ๆโอเค
พี่ฟังอยู่ไหนอะ
เขาไปเขาไปที่ไหนเขาอยู่กับพี่นี่แหละ
อ่ะ
<laughs>
หาแล้ว
เอ้าเชี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
อยู่ไหนอะพี่ฟัง
พี่อยู่ประตูบานเนี้ย บานบ้านเต๋าอ่ะ
มาพี่ฟังมาเนี่ยเดี๋ยวกี้ไปซ้อนนะ
ได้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 
ไปเลยไปเลยตรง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 
เอ้ย ดักหน้าแน่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทันทันทันแล้วมันไม่มีโนวันก็รอดอะ
ไม่มี วันแน่นอนมีแต่ปิงกับปิงแล้วก็ปิง โอ้โหนิดเดียว
จริงพี่
เออนิดเดียวเองอ่ะโหเสียดายว่ะ
อืม